หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นตัวเลขหนึ่งนะครับที่ไม่อยากจะให้มีใน คู่เลขในเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับเพราะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับในทางตำรามองว่าเป็นคนที่มีความคิดความเครียดนะครับมักทำอะไรคนเดียวนะครับเวลา ทำตัวเด่นๆมักจะเป็นภัยเข้ามาหาตนเองอยู่เป็นประจำนะครับเพราะว่าในทางการพยากรณ์ระหว่างเลขศูนย์นะครับคือตัวแทนในเรื่องของการจัดการปัญหาและการหาทางออกที่มีความโดดเด่นที่ออกได้ทั้งทางดีและไม่ดีและเลขหนึ่งคือดวงอาทิตย์นะครับคือศูนย์กลางของระบบสุริยะนะครับเมื่อสองดาวมาชนกันนะครับทำให้เกิดในเรื่องของคำว่า เป็นคนที่เขาเรียกว่าลักษณะของการชอบเรียนรู้การสืบค้นข้อมูลก็ดีหรือการทำกิจกรรมต่างๆในเรื่องของการประกอบอาชีพการงานนะครับการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานนะครับมักจะไม่เป็นไปในเรื่องของคำว่าประสบความสำเร็จเท่าที่ควรก็คือว่าจะขาดในเรื่องของ การมีเมตตามหานิยมเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะเป็นเหมือนว่าเป็นคนชอบอวดโอ้อวดอ้างเพราะว่าชอบเด่นนะครับเป็นคนที่ที่ว่าชอบความเด่นที่เกิดขึ้นในตนเองมากเกินไปทำให้คุณน่ะเมื่อทำอะไรก็มักจะทำคนเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีแรงสนับสนุนแรงกระตุ้นเข้ามาช่วยเหลือและเกี่ยวข้องนะครับเบอร์นี้ส่วนมากจะพบในลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับหลักๆก็เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพจิต เช่นการปวดหัวไมเกรนอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือจากประสบการณ์ที่ผ่านมาคือ เมื่อมีคนเข้ามาปรึกษาแล้วก็เราดูจากฐานเบอร์เดิมว่าการใช้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับโอเคเราทำเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยครับเหมือนว่าทำดีแล้วไม่ได้ผลดีตอบแทนกลับมาเหมือนทำดีแล้วไม่ได้ดีอย่างเงี้ยครับนี่คือข้อด้อยของคู่เลขนี้นะครับแต่ในด้านดีนะครับก็คือว่าคนที่ใช้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับก็คือการจัดการปัญหาการแก้ปัญหานั้นเขาจะจัดการปัญหาและแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเองด้วยตัวคนคนเดียวนะครับไม่พึ่งพิงเพื่อนนะครับเป็นคนมั่นใจในตนเองสูงนะครับเวลาคนอื่นเขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเนี่ยก็โดนเขาก็จะปฏิเสธคนกลุ่มนี้ออกไปนะครับก็เลยไม่อยากจะแนะนำให้ใช้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับในเรื่องของการเงินถือว่าอยู่ในระดับกลางๆไม่ดีมากนะครับในเรื่องของความรักนะครับก็เป็นคนมุ่งมั่นจริงจังอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มักเกิดในเรื่องของความเอาแต่ใจ เมื่อความเอาแต่ใจเกิดขึ้นปุ๊บทำให้การอยู่อย่างคนรักก็ไม่ได้เกิดความมั่นคงเท่าที่ควรนะครับในด้านด้อยมากที่สุดของคู่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก็คือในเรื่องของความคิดความเครียดเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราไปพบเบอร์นี้ใน คนที่เข้ามาปรึกษาก็คือคนที่มักเป็นเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเก็บตัวหมกมุ่นไม่ค่อยออกสังคมนะครับ แน่นอนครับ เมื่อคุณเก็บตัวหมกมุ่นไม่ค่อยออกสังคม จะทำให้คุณปิดโอกาสที่จะเข้ามาหาจากผู้คนมากมาย เยอะแยะมากมาย การเก็บตัวไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่นักปฏิบัติธรรม เราคือ เอ่อทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เกิดการคอนเน็กต่อยอดธุรกิจ เพิ่มรายได้ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการดำเนินชีวิต และก็สร้างสังคมอีกเยอะแยะมากมาย ที่จะทำให้เราคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นใน คู่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ จึงสรุปได้ว่ามันมีเด่นน้อยนะครับ แล้วก็ด้อยเยอะ เราจึงไม่แนะนำอยากจะให้มีในเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรที่จะเลี่ยงนะครับ เพราะว่า หนึ่ง สุขภาพไม่โอเค การเงินไม่โอเค ความรักก็ไม่โอเคครับผม ก็อยากจะบอกกันทุกๆคลิปนะครับ ว่าเบอร์มงคลเลขมงคลนะครับ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคนนะครับ จากคนร้ายๆนะครับ หรือคนเทาๆให้กลายเป็นคนดีได้ หรือไม่ได้ฟิกว่าคนนี้ใช้คู่นี้แล้วจะดีหรือไม่ดีนะครับ แต่การที่เราเข้ามาใช้เบอร์มงคล จะทำให้เราพบกับคำว่าประสบความสำเร็จนะครับ ในหน้าที่การงานการเงินความสุขความรักนะครับ เวลาเจอเรื่องราวต่างๆ เยอะแยะมากมายที่หลายคนมองว่าร้ายนะครับ คนคนนี้เขาจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตรงนั้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้ได้รับคำว่าความเป็นหนึ่งและชัยชนะ และก็คำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตคือมีความสุขในการดำเนินและใช้ชีวิตจากการใช้เบอร์มงคลนี่ครับ เบอร์มงคลจะส่งผลในลักษณะนี้นะครับ คือการประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าที่จะบ่งบอกอย่างอื่น